ทีนี้ตัดภาพกลับมาตอนหนูขึ้น การขับรถอีแตนของนักเรียนใหม่นะคะน่ากลัวมากนะคะเพราะรถอีแตนไม่สามารถเอามาขับในกรุงเทพได้ เพราะมันไม่มีป้ายทะเบียน หนูขึ้นไปขับรถขึ้นไปนั่งเสร็จปั๊บอีนี่ขับรถอีแตนไม่ได้ลูก หนูจะไปขับรถอีแตนแบบนั้นไม่ได้ เข้าใจไหม เพราะทำไมมันจะหักเอาลูก มันจะหักเอา หนูอย่าขับรถอีแตน คือหนูฟังให้ดีนะลูกนะ ถ้าหนูจะทำการได้เงินได้ทองจากแขก ถ้าหนูไปขึ้นรถอีแตนเมื่อไหร่หนูถึงจะได้เงินคืนเอาไปใช้หนี้กยศเมื่อไหร่หนูจะไปได้ที่ไร่ที่นาไถ่คืนจากพ่อจากแม่หนู ถ้าหนูขึ้นรถอีแตนหนูเอารถอีแตนคืนพ่อคืนแม่หนูไว้ลูกหนูไปแต่ตัวหนูไปแต่ตัวไปขึ้นงานแต่ตัวอย่าเอารถอีแตนไปขึ้นงานด้วย เธอเชื่อไหมดุ้นผู้ชายเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ พอเธอนั่งเข้าไปปั๊บเธอขึ้นรถอีแตนเธอดูนะ เธอดูนะ ดุ้นเนี่ยมันต้องตรงแล้วขึ้นลง เพราะถ้ามันโยกไปหน้ามาหลังไปหน้ามาหลังแบบนี้ ผู้ชายเขาจะเสียวหักเข้าใจปะเขาจะเสียวหักหล่อนนะเสียวเพราะเม็ดหล่อนได้สี แต่ผู้ชายเขาเสียวหักเข้าใจปะอันนี้ฉันเป็นกระบอกเสียงแทนลูกชายก่อน ลูกชายทุกคนบอกว่า อย่าให้ขึ้นรถอีแตนเด็ดขาด เพราะอีลูกหญิงขึ้นรถอีแตนไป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 อย่างเงี้ยมึงเขาจะหักเอาเข้าใจปะดุ้นเขาจะหักเอา